สามลิตร ไอเป็นฝรั่ง ผิวพรรณหน้าตาไม่เหมือนคนทางแถบเอเชีย คนป่าทางแถบยุโรป หน้าตาและการนับถือศาสนาก็แตกต่างกัน บางจำพวกมีศาสนา บางจำพวกไม่มีศาสนา บางจำพวกนับถือผี วัตถุแปลก หรือสิ่งที่มองไม่เห็น อธิบายไม่ได้ คนทั้งหมดเมื่อตายไป วิญญาณจะไปรวมกันในที่แห่งเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าแยกแยะกันออกไปของใครของมัน เช่น หากนับถือคริสต์ก็ไปอยู่กับพระเจ้า หากนับถืออิสลามก็ไปอยู่กับพระอัลเลาะห์ หากนับถือพุทธก็ไปอยู่กับพระพุทธเจ้า แล้วไอไม่ได้นับถือใครจะไปอยู่ที่ไหน ช่วยอธิบายให้ไอฟังหน่อย ไอสงสัยข้อนี้อยู่ พระอาจารย์ถาม แกว่าหมาฝรั่งบ้านแก กับหมาไทยบ้านข้า ถ้าตายไป วิญญาณของมันจะแยกกันไปตามทางของหมาฝรั่ง หรือหมาไทยแยกไปตามทางหมาไทยหรือเปล่าหรือ ฝรั่งกล่าว ตอบยาก มันเป็นหมาทั้งคู่ ไม่รู้ว่าไปทางเดียวกันหรือแยกกันหรือเปล่าเวลาตาย พระอาจารย์ถาม ความคิดแยกแยะหมาไทยกับหมาฝรั่งคิดอย่างเดียวกันหรือเปล่า ฝรั่งกล่าว ตอบยาก มันฟังกันคนละภาษา ความคิดไม่น่าจะเหมือนกัน หมาไทยก็ฟังอย่าง หมาฝรั่งก็ฟังอย่าง น่าจะแยกกัน พระอาจารย์ถาม แล้วถ้าหมาฝรั่งมาอยู่ไทย มันจะฟังฝรั่งรู้เรื่องไหม ฝรั่งกล่าว เออ จริงสิ สามลิตรนี่โคตรแสนรู้ในปัญหาของหมาเลย เจ๋งเจ๋ง พระอาจารย์กล่าว พ่อมึงสิ แสนรู้ แล้วใครสอนให้มันคิดให้มันทำ หากเอาทั้งหมาไทยและฝรั่งไปอยู่ที่จีน ฝรั่งกล่าว อืม ก็ พวกมนุษย์เรา พระอาจารย์ถาม งั้นมนุษย์สอนให้มันเห่าหรือ ฝรั่งตอบ อ่ะอ้า มันเห่าเป็นของมันเองตามธรรมชาติ พระอาจารย์ถาม แล้วหมาไทยเห่าได้ไหม หรือมันเห่าไม่เป็น ฝรั่งตอบ มันก็เห่าเป็นเหมือนเหมือนกัน เพราะเป็นหมาด้วยกันทั้งคู่ เออ มันเห่าเหมือนกันนี่หว่า พระอาจารย์ถาม อย่างหมาวัดนี่ มันสวดมนต์ได้ไหม ฝรั่งตอบ หมาวัดประเทศไหนจะสวดมนต์ได้ ตลกตลกสามลิตร พระอาจารย์กล่าวและถาม แสดงว่าไม่เกี่ยวกับสถานที่ ชาติ และเผ่าพันธุ์ งั้น มันมีความสุขกับการกิน การนอน การสืบพันธุ์ หวาดระแวงภัยต่างกันหรือเหมือนกัน ฝรั่งตอบ ก็ต้องมีเหมือนเหมือนกัน สัตว์อื่นก็เหมือนกัน นี่เป็นสัญชาตญาณ สามลิตรเคยบอก พระอาจารย์ถาม มันหิว มันเจ็บ มันป่วย หวงแหนถิ่น สิ่งของเหมือนกันไหม ฝรั่งตอบและถาม เหมือนกัน วู ถามเป็นเด็กอยู่ได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตายแล้วไปนรกสวรรค์เนี่ย มันเรื่องของหมา พระอาจารย์กล่าวและถาม แกก็ตอบตามความเป็นจริงสิไอ้บ้า จะเอาแต่ผล แล้วแกจะเข้าใจเหตุแห่งผลได้ไง แกมันจบยาก ขี้สงสัยเต็มหัว ถ้าหมาฝรั่งทำชั่ว ตายแล้วมันจะไปไหน ฝรั่งตอบ คงไปนรกแบบหมาหมามั้ง อ่าอ่าอ่า พระอาจารย์กล่าวและถาม แม่ง กวนตีน แล้วหมาไทยล่ะถ้าทำชั่วมากๆ ฝรั่งตอบ ก็คงไปที่เดียวกัน โห อย่าดุนักสิ ไอกลัวโดนหมาไทยกัด พระอาจารย์กล่าวและถาม ก็หมาฝรั่งเสอะกวนตีน แกว่า ความชั่วเกิดจากจิตข้างใน หรือสีผิวรูปทรงภายนอก ฝรั่งตอบ จากจิตภายในสิ พระอาจารย์ถาม แล้วจิตภายในมันมีรูปร่างสีสันแยกแยะว่า นี่หมาไทยนี่หมาฝรั่งหรือเปล่า ฝรั่งกล่าว โหย แค่เรื่องหมาก็ชักจะตอบยากแล้ววุ้ย มันจะไปแยกกันทำไม พระอาจารย์ถาม เวลาหมาฝรั่งโดนเตะมันร้องยังไง แต่หมาไทยมันร้องเอ่งเอ่ง ฝรั่งตอบ คุคุคุหมาฝรั่งมันก็ร้องเอ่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 งเหมือนกัน มันคงไม่ร้องโอยเหมือนสามลิตรหรอก พระอาจารย์กล่าวและถาม ไม่แน่ ข้าอาจเตะหมาฝรั่งให้ร้องโอยแทนเอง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 ได้ถ้ามันยังขืนเห่า งั้น แล้วมันจะแตกต่างกันตรงไหนในเมื่อร้องเหมือนกัน หิว เจ็บ ชอบใจไม่ชอบใจเหมือนเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันออกมาจากรูปทรงสันฐานผิวพรรณหรือจิตข้างใน ฝรั่งตอบ จิตข้างในสิ พระอาจารย์กล่าว งั้นเมื่อตายไป หากมีวิญญาณหมา มันจะแตกต่างกันตรงไหน ในเมื่อวิญญาณตัวนี้ มันก็แค่ความรู้สึกทรงจำที่แฝงมา อยู่กับตัวหมามาตั้งแต่เกิด แมวก็เหมือนกัน หมูไก่ช้างม้าวัวควายมันก็เป็นแค่วิญญาณความทรงจำ เป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่มีความเป็นอิสระ สะสมพลังงานก่อรูปขึ้นมาตามภูมิที่เกิด แยกแยกกันไปตามเหตุและปัจจัยที่ขับเคลื่อนกันมา ซึ่งเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เรียกว่าวิบาก เกิดจากผลแห่งการกระทำที่สะสมไว้ในดวงจิต มันมีสัญญาจำของมัน ปรุงแต่งไปเป็นสัตว์รูปทรงต่างๆ เรื่องนี้ถ้าอธิบายก็จะลึกเกินไป แต่สุดท้าย เมื่อกายนี้แตกสลายไป พลังงานเหล่านี้ก็ต้องแตกกระจายกันออกไปจากกาย ชาตินี้เป็นหมา มันก็ไม่แน่ ว่าครั้งต่อไปที่พลังงานรวมร่างเป็นสสาร มันจะได้กลายเป็นหมาอีก มันอาจจะไปเป็นกบ คางคก แมว หรือเชื้อโรคก็ไม่แน่ มันมีวิบากแห่งการสะสมพลังงานเป็นตัวชี้เหตุอยู่ ฉะนั้น เมื่อกายแตกแยกออกไปเป็นพลังงาน แกจะมาแยกได้ไหมว่า นี่เป็นของพลังงานหมาไทย นี่เป็นพลังงานหมาฝรั่ง ในเมื่อมันไม่มีรูป เป็นแต่เพียงพลังงานในอากาศก้อนหนึ่งที่มีความทรงจำปรุงแต่ง ฝรั่งกล่าว โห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  พูดซะเห็นภาพ อืม มันก็น่าคิด งั้นอย่างนี้ คนเราถ้ากายแตกดับตายไป สสารพลังงานตัวนี้ก็สามารถไปแฝงเกิดเป็นหมาได้นะสิ พระอาจารย์กล่าว แกว่าเกิดขึ้นได้ไหมล่ะ ในเมื่อพลังงานเหล่านี้ไม่มีสมองไว้คิด ว่าฉันจะเกิดเป็นนั่นฉันจะเกิดเป็นอย่างนี้หือ ฝรั่งกล่าว อ้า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  ชัดเจนตามหลักฟิสิกส์ พลังงานพวกนี้ไร้สมอง ไม่มีมูลเหตุปัจจัยอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีก้อนสมอง โอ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 สามลิตรคิดได้ไง งั้นอย่างนี้ เมื่อไอตายไป ก็มีแต่ก้อนพลังงาน มันอาจไปเกิดเป็นอะไรก็ได้นะสิ เพราะเราบังคับมันไม่ได้ ตายห่า อย่างนี้ คนเราก็ไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวก็ได้นะเนี่ย โหย ไอไม่ยอมหรอก ไออยากเกิดมาเป็นไออีก ไอกลัวเกิดเป็นหมา ไอเคยเตะหมา ไอกลัวโดนใครมาเตะ พระอาจารย์กล่าว หุบหุบหุบทีนี้แล้วกลัว ถุย ข้ามีวิธีไม่ให้เกิดเป็นหมา แกไม่ต้องห่วง แกอยากเป็นกิ้งกือไหม มีหลายขาดี เท่ระเบิด เอาไหม ฝรั่งกล่าว โน ไออยากกลับมาเป็นด็อกเตอร์อีก เป็นคนหล่อหล่อรวยรวย เป็นพระเอกหนัง เป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลก สามลิตรช่วยไอได้ไหม พระอาจารย์กล่าว ได้ ง่ายๆ แกเห็นแอปเปิลนั่นไหม กัดแอปเปิลแล้วเคี้ยว แกว่ายากหรือง่าย ฝรั่งกล่าว ง่ายๆ พระอาจารย์กล่าว กัดและเคี้ยวแอปเปิลยังต้องออกแรง สิ่งที่แกต้องการไปเกิดเป็นคนหล่อหล่อรวยรวยง่ายกว่า เราใช้แค่ความคิด ฝรั่งกล่าว อ้า ง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ บอกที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  ไอจะทำ คิดยังไงถึงจะได้เกิดออกมาหล่อ หล่อแบบหมาหมาไอไม่เอานะ พระอาจารย์กล่าว แกเอาขี้ไปเทก่อน กลับมาแล้วข้าจะบอก ฝรั่งกล่าว โอ้ได้ ห้ามเบี้ยวไอนะ ชาติหน้าขอหล่อหล่อและรวยรวย บทความฝรั่งถามฉันตอบโดย พระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง